ห้าสิ่งที่ไม่ควรมีในห้องนอนนะครับ ครับสวัสดีครับผมอาจารย์กันต์แซ่เฮียบนะครับพบกับรายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิตโดยอาจารย์กันต์แซ่เฮียบนะครับก่อนที่จะเข้ารับชมเนื้อหานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทางช่องทางของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์กันด้วยนะครับอย่างแรกเลยคิดว่าห้องนอนตามศาสตร์ฮวงจุ้ยแล้วจะบอกถึงอะไรห้องนอนตามศาสตร์ฮวงจุ้ยจะบอกถึงเรื่องสุขภาพนะครับแต่ว่าถ้ามีห้าสิ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นสำหรับคนที่อยู่ในห้องนอนนั้นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงสามีภรรยาลูกหรือว่าคนเฒ่าคนแก่นะครับจะเกิดผลดีหรือไม่ดีมาฟังกันเลยครับข้อแรกเลยนะครับห้าสิ่งที่ไม่ควรมีข้อแรกคือโต๊ะทำงานโต๊ะทำงานในที่นี้จะบอกถึงวัยทำงานคนวัยทำงานถ้ามีโต๊ะทำงานในห้องนอนจะบอกถึงอะไรคำว่าโต๊ะทำงานในที่นี้จะบอกถึงตั้งแต่บ้านเดี่ยวบ้านจัดสรรหมู่บ้านทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์แม้กระทั่งคอนโดถ้ามีโต๊ะทำงานในห้องนอนหมายถึงอะไรถ้าเรามีโต๊ะทำงานในห้องนอนนะครับอย่างแรกเลยเราทำงานไม่เป็นเวลาและเหมือนกับทำงานตลอดเวลาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพักผ่อนไม่เต็มที่เหมือนเราเอางานมาทำในห้องนอนไม่มีคำว่าพักผ่อนต่อให้เราเห็นเตียงเราก็ไม่ได้พักหรือไม่ก็ในอีกกรณีนึงก็คือทำงานแล้วเราอยากพักตอนไหนก็ได้แต่ความหมายของคำว่าการพักผ่อนนั้นไม่มีอยู่จริงคำว่างานต้องแยกเป็นส่วนๆไปไม่ใช่ว่าควรเอามาทำในห้องนอนโต๊ะทำงานในที่เนี้ยแนะนำให้ตั้งเป็นสัดส่วนไปหรือว่าเอาไปตั้งข้างนอกหรือว่าไปทำโต๊ะทำงานถ้ามีห้องว่างแนะนำแยกเป็นสัดส่วนให้ดีโต๊ะทำงานต้องวางไว้ข้างนอกไม่แนะนำให้นำมาวางไว้ในห้องนอนครับข้อแรกนะครับข้อที่สองนะครับตู้เสื้อผ้าความหมายถามว่าทำไมตู้เสื้อผ้าไม่มีถ้าพื้นที่จำกัดได้ไหมได้ตู้เสื้อผ้าวางได้แต่ในอีกกรณีคือว่าตู้เสื้อผ้าไม่แนะนำให้เปิดตอนกลางคืนถ้ามองในอีกมุมมองหนึ่งเขาว่าตู้เสื้อผ้าเนี่ยเราตั้งตรงเป็นตู้เสื้อผ้าถ้าเอามาตั้งนอนเหมือนคล้ายๆกับโลงศพแล้วก็ตามความเชื่อของจีนคือไม่แนะนำให้เอามาตั้งรวมแต่ถามว่าเอามาตั้งรวมได้ไหมได้แนะนำให้ปิดตู้เสื้อผ้าอีกอย่างหนึ่งนะครับร่างกายเรามันก็เหมือนกับว่าฮวงจุ้ยนี่แหละร่างกายคนเราก็คือมีฮวงจุ้ยอยู่ในตัวอยู่แหละการหายใจเข้าหายใจออกเลือดที่หล่อเลี้ยงร่างกายเราก็คือตัวน้ำกับลมนั่นเองเหมือนกันคือฟงกับสุยถามว่าไม้เนี่ยตัวตู้เสื้อผ้าหรือจะเป็นวัสดุอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเราเปิดตู้เสื้อผ้าร่างกายของภายในของคนเราเนี่ยยังไม่หลับร่างกายยังทำงานตลอดเวลาอาจจะมีจิตใต้สำนึกหรือจินตนาการเราอาจจะเห็นเป็นภาพหลอนหรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะเห็นว่ามีใครนั่งอยู่ในตู้เสื้อผ้าหรือเปล่าอันนี้เป็นศาสตร์ลี้ลับอีกอย่างหนึ่งก็ถามว่าอีกอย่างนึงคือไม่แนะนำให้มีตู้เสื้อผ้าอยู่แต่ถามว่าถ้าพื้นที่จำกัดมีได้ไหมสำหรับตู้เสื้อผ้ามีได้แต่แนะนำให้ปิดตู้เสื้อผ้าให้สนิทนั่นเองนั่นคือนี่ข้อที่สองนะครับถัดมานะครับข้อที่สามก็คือถ้ามีกระจกอยู่ในบริเวณเตียงหรือว่าส่องโดนเตียงนี่คือไม่แนะนำอีกหนึ่งข้อนะครับข้อที่สามถามว่าทำไมอย่างที่กล่าวไปข้างต้นข้อที่สองครับร่างกายเราเป็นฮวงจุ้ยเหมือนกันต่อให้ร่างกายเราหลับแต่อวัยวะภายในของเราไม่ได้หลับหรือพักผ่อนตามหัวใจเรายังเต้นอยู่ระบบไหลเวียนโลหิตก็ยังเคลื่อนไหวอยู่ทำงานอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับถามว่ากระจกเนี่ยส่องโดนตัวเราภาพติดตาก่อนที่เราจะหลับเราเห็นตัวเอง ทำอะไรอยู่ บางอย่างในศาสตร์ฮวงจุ้ยเขาบอกเลยครับว่ากระจกไม่แนะนำให้ส่องโดนตัว อาจจะเป็นเหมือนกับว่าจิตใต้สำนึกเราตื่นขึ้นมากลางดึก ถ้าเราตื่นขึ้นมากลางดึกแล้ว แน่นอนว่าตื่นมาง่วงนอนเพลียพักผ่อนไม่เต็มที่บ่ายๆง่วงนอนแน่นอน มีผลต่อเรื่องสุขภาพอีกอย่างหนึ่งถามว่ามีกระจกได้ไหมมีแต่ไม่แนะนำให้ส่องโดนเตียง กระจกเป็นแบบไหน กระจกส่องตัว กระจกเงา กระจกบนตู้เสื้อผ้าก็ดีถามว่ามีวิธีแก้ไหม มีครับ นอนกลางมุ้งนั่นเอง มุ้งเป็นสิ่งวัสดุอย่างหนึ่งหรือว่าเป็น item อย่างหนึ่งหรือว่าเป็นของเครื่องใช้อย่างหนึ่งที่มีใช้มาตั้งแต่โบราณโบราณ ของเก่าแก่เลย คนแก่ๆ คนเฒ่า คนสมัยก่อนทำไมนอนกลางมุ้งสุขภาพดี ปัจจุบันห้องเรามีตู้เสื้อผ้าโต๊ะทำงาน มีแอร์โคมไฟของต่างๆเนี้ยชั้นวางหนังสือเองก็ส่วนหนึ่งสิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดหนึ่งสุขภาพและไรฝุ่นเอ่ยเอ่อรังสีคลื่นนู่นนั่นนี่เอ่ยมุ้งเป็นอุปกรณ์ส่วนหนึ่งที่ช่วยให้เรากันเกี่ยวกับเรื่องอย่างนี้ได้เป็น item อย่างหนึ่งที่กันเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ได้ นอนกลางมุ้งช่วยดีกว่าเอ่อไม่มีมุ้งเลยนะฮะอันนี้เป็นอย่างหนึ่งที่ว่าช่วยถ้าเรามีกระจกส่องโดนเตียงนั่นเองนะครับเอ่ออย่างที่สี่นะครับไฟถามว่าไฟในห้องมีถามว่าพูดแล้วมัน make sense หรือเปล่าไฟในที่เนี้ยขอพูดเฉพาะดาวไลท์ดาวไลท์คืออะไรดาวไลท์คือเป็นไฟที่เป็นหลุมในฝ้าไฟที่ส่องลงมาโดนเตียงดาวไลท์ตัวนี้นะครับก็คือไฟหลุมที่ว่าต้องเจาะในฝ้าให้มันเป็นหลุมแล้วไฟตัวเนี้ยส่องลงมาโดนเตียงแล้วเราก็ไปนอนกับเตียงตรงนั้นปัจจุบันถ้าเราพักผ่อนเต็มที่อยากพักผ่อนเต็มที่เลยอย่างน้อยคือเรานอน หกถึงแปด ชั่วโมงตามที่ว่าแล้วแต่วัยถ้าวัยผู้ใหญ่หน่อยก็คือลดหลั่งมาหน่อยประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงถ้าเป็นวัยรุ่นหน่อยวัยเด็กวัยกำลังเรียน หกถึงแปด ชั่วโมงเรานอนอยู่อย่างเงี้ยแล้วไฟตัวเนี้ยส่องมาโดนเราเรานอนไม่ใช่คืนสองคืนแต่เรานอนเป็นปีถ้าไฟตัวเนี้ยส่องโดนเราเรื่อยๆจะเกิดอะไรขึ้นมันเหมือนกับการรวมรังสีครับเพราะว่าไฟตัวเนี้ยมีรังสีอยู่และมีคลื่นมีความถี่อะไรก็แล้วแต่ถ้ามันส่องโดนตัวเราเยอะๆหนึ่งโอกาสเป็นเนื้องอกเป็นมะเร็งแน่นอนครับวิธีแก้ง่ายคือถอดหลอดไฟออกถามว่ามีไฟได้ไหมมีได้แต่ไม่แนะนำเป็นดาวไลท์ส่องโดนเตียงหรือว่าโดนตัวเรานั่นเองโต๊ะทำงานก็เหมือนกันถ้าโต๊ะทำงานตัวเนี้ยถามว่าไฟไม่พอหาไฟอย่างอื่นก็ได้เป็นหลอดตะเกียบเป็นตะเกียงเป็นโคมไฟก็ได้แต่ไม่แนะนำให้ดาวไลท์ส่องโดนตัวเราเหมือนกันนั่นเองนะฮะเอ่ออย่างสุดท้ายเลยนะครับมีน้ำหรือว่าตู้เลี้ยงปลาอยู่ในพื้นที่จำกัดก็คือห้องนอนเราพูดถึงห้องนอนก่อนนะครับแต่ถามว่าถ้าในคอนโดมีตู้เลี้ยงปลาได้หรือเปล่ามีได้แต่ว่าตู้เลี้ยงปลาตัวเนี้ยไม่แนะนำให้อยู่บริเวณในห้องนอนควรจัดให้เป็นที่เป็นหลักเป็นแหล่งถามว่าห้าอย่างเนี้ยตามศาสตร์แล้วเฮ้ยจานห้าอย่างเนี้ยไม่ควรมีเลยเป็นไปได้หรือเปล่ามีมีได้แต่ที่ที่ควรตั้งควรตั้งให้ถูกที่ถูกหลักถูกต้องอย่างที่พูดไปแล้วอย่างสุดท้ายคือไม่แนะนำให้มีน้ำหรือตู้เลี้ยงปลาอยู่ในบริเวณห้องนอนถามว่ากลางคืนเนี่ยมีน้ำอยู่ในแหล่งของห้องนอนเนี่ยแน่นอนคือเรื่องปอดบวมทางเดินหายใจหรือไม่ก็เกี่ยวกับเรื่อง ทางเดินปัสสาวะหน่อยสิ่งเหล่านี้ถ้าตั้งได้หรือว่าถ้าแนะนำไม่ควรให้มีก็คือไม่ควรมีในบริเวณห้องนอนแยกเป็นสัดส่วนไปย้ำนะครับนี่คือห้าอย่างที่ไม่แนะนำให้มีในห้องนอนแต่ถามว่ามีได้ไหมมีได้แต่จุดที่วางควรตั้งให้ถูกต้องตามหลักเหตุผลแล้วก็อีกอย่างหนึ่งลองฟังคลิปของอาจารย์กันแล้วครับว่าฟังดูแล้วมัน make sense หรือเปล่าอาจจะเกิดสิ่งอย่างนี้หรือเปล่าบางอย่างถ้าสามารถปรับเปลี่ยนได้ควรปรับเปลี่ยนแต่ว่าอันไหนที่คิดว่าเราไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้ก็มีทางแก้ทางที่สองทางที่สามทั้งสี่ไปขึ้นอยู่ความสะดวกของลูกบ้านด้วยย้ำนะครับห้าอย่างที่ไม่ควรมีครับอย่างแรกก็คือโต๊ะทำงานอย่างที่สองนะครับก็คือตู้เสื้อผ้าอันที่สามกระจกสี่หลอดไฟห้าแหล่งน้ำหรือตู้เลี้ยงปลาห้าอย่างนี้เท่านั้นเองนะครับลองแก้หรือลองปรับเปลี่ยนดูเพื่อชีวิตของเราที่ได้ดีขึ้นนี่คือศาสตร์ของฮวงจุ้ยพลิกชีวิตครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเพจของเรานะครับฮวงจุ้ยพลิกชีวิตโดยอาจารย์กันต์แซ่เฮียบครับ